เมื่อหญิงสาววัยรุ่น 3 คนถูกโรคจิตผ่าตัดให้ใช้ชีวิตอยู่ในร่างเดียวกันเฉกเช่นเดียวกับแฟรงเกนสไตน์ชะตากรรมของพวกเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป ใครเป็นคนทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ขึ้นมากันแน่ และสุดท้ายพวกเขาจะสามารถกลับร่างเดิมได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Patchwork ตัดต่อสยองแฟรงเกนสไตน์หญิง Hi everyone ผม Winnergold นะครับ ช่องที่สปอยหนังละเอียดยิบไปถึงรูขุมขน และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย เรื่องเริ่มต้นที่สาวสวยคนแรก ชื่อเจนนิเฟอร์นะครับ ผมจะเรียกสั้นๆว่าเจนนะ เจนนั่งรอเพื่อนอยู่ที่บาร์ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิด เจนเลยนัดเพื่อนมาตี้กัน ไม่นานแฟนของเธอก็มาถึง หนุ่มคนนี้ชื่อเจฟนะครับ เป็นแฟนของเจน แล้วก็มีลูกมีเมียแล้วด้วย พูดง่ายๆว่าเจนเป็นชู้เจฟนั่นเอง แต่เจฟเองก็ต้องปลีกตัวกลับไปก่อน ทั้งๆที่เพิ่งจูบกับเจนไปได้แค่2วิเท่านั้น เพราะวันนี้เมียตั้งเคอร์ฟิวกลับบ้านไว้ ทำให้เจนต้องนั่งเหงา ไม่นานหนุ่มหน้าติ๋มที่เป็นเพื่อนสมัยมหาลัยของเจนก็มาทัก เขาชื่อว่าลำนะครับ แต่เจนก็จำลำไม่ได้ แถมยังเรียกชื่อผิดเป็นไอ้หำอีกด้วย ลำพยายามจีบเจน แต่เจนก็ไม่ได้สนใจหนุ่มติ๋มเลยสักนิด สุดท้ายลำก็ต้องเดินจากไป เจนที่นั่งเหงาเพราะนัดเพื่อนไปแล้วเพื่อนก็เอาแต่บอกว่าดูก่อนดูก่อน สุดท้ายก็เทเจน จนเจนตัดสินใจกลับบ้านด้วยความนอย หารู้ไหมว่าระหว่างที่เธอกำลังกลับก็มีโรคจิตกำลังถือมือถือแอบถ่ายเธออยู่ เจนกลับมาถึงบ้าน และกำลังนั่งกินสาหร่ายชิลๆ feel ริมทะเล จู่ๆก็มีโจรบุกเข้ามา ตีหัวเจนจนสลบไป เจนฟื้นขึ้นมาอีกครั้งที่ชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ด้วยสภาพที่กำลังมึนงง ขณะเดียวกันก็มีเสียงของผู้หญิงอีกหลายคนตีกันอยู่ในหัว จนเมื่อเจนเดินไปถึงห้องน้ำก็พบกับสภาพหน้าของตัวเอง ถูกเย็บติดกับหน้าใครบางคน ผมทั้งสองข้างก็ไม่ใช่ผมสีเดียวกัน จนเจนเกิดอาการแพนิค บวกกับเสียงในหัวก็ตีกันมั่วไปหมด ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ฉันมาที่นี่ได้ไงอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย 7 ปีแล้วเมื่อไหร่จะออกอะ ทำให้เจนล้มลงนอนชักกระเดวกระเดว จากนั้นเจนก็ฟื้นขึ้นในที่ที่เหมือนศูนย์รวมความคิดที่นั่นมีเจน ผมทองชื่อว่าเอลลี่นะครับ และผมส้มชื่อว่าแมท ทั้ง3ถูกผ่าตัดให้อยู่ในร่างเดียวกัน พูดง่ายๆว่าทั้ง3นั้นอยู่ในร่างเดียวกัน แต่มีสมองแยกกัน3ส่วน ซึ่งผมจะเรียก3คนว่า3สาวแล้วกันนะครับ ทุกคนกำลังงุนงงเหมือนกับเจน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนกันแน่ ทำไมพวกเขาถึงถูกจับมาผ่าตัดอยู่ในร่างเดียว และใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้กันนะ แต่ก็สงสัยได้ไม่นาน จู่ๆทั้งสามก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินคุยกันอยู่ด้านนอก ทุกคนตัดสินใจว่าต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน ทั้งสามวิ่งไปจนถึงประตูทางออก แต่ก็มีหมอโรคจิตคนหนึ่งเห็นและตามมาด้วยทำให้สามสาวพลั้งมือหักคอหมอตายไปหนึ่งศพ สามสาวหนีออกมาจากโรงพยาบาลได้สำเร็จ และรีบเรียกแท็กซี่ออกไปจากที่นี่ทันที จนกระทั่งมาถึงบ้านของเจน สามสาวได้มานั่งทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนอีกครั้ง ฉันก็ไปตี้กับเพื่อนนะ ที่บาร์วิกอ่ะ เฮ้ย ฉันก็อยู่ที่นั่น ฉันด้วย ฉันด้วย ฉันจำได้ว่าฉันกลับมาบ้าน แล้วโดนใครสักคนทำร้าย แมทเองก็จำได้ว่าเมื่อคืนกำลังเข้านอนอยู่ ก็มีแสงสีขาววาบหนึ่ง แล้วก็จำอะไรต่อไม่ได้เลยอ่ะ ส่วนดิฉันไปล่าผู้ที่บาร์เหมือนเช่นเคยอะนะ จากนั้นภาพก็ flashback กลับมาที่คืนก่อนเกิดเหตุ เอลลี่เธอแต่งหน้าทำผม เพื่อหวังว่าวันนี้จะได้ผู้สักคนไปนอนกอดเล่น ระหว่างที่เธอกำลังมองหาเหยื่ออยู่นั้น ก็เจอกับผู้ชายจมูกเป็นสันคนหนึ่งชื่อเท็ด เอลลี่ไม่รอช้า รีบตรงไปอ่อยทันที ขณะที่เท็ดกำลังโม้กับเพื่อนอยู่ สุดหล่อว่าไงจ๊ะ สักช็อตกับเขาไหมตัวเอง เท็ดไม่ปฏิเสธนะครับ แต่ก็มีชาวแก๊งของเท็ดมาร่วมดื่มด้วย เอลลี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเติมหน้าแป๊บ แต่พอกลับมาเท็ดกับเพื่อนก็ไปซะแล้ว ทิ้งค่าเหล้าไว้ให้เอลลี่จ่ายคนเดียว โชคดีที่มีป๋าบังมาจ่ายแทนให้ แล้วชวนให้เอลลี่ไปดึบดับที่บ้านต่อ เอลลี่ที่ตอนนี้ใจล่านอยากได้ผู้ชายมวกๆ ก็เลยตกลงว่าจะตามป๋าบังไป โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังแอบถ่ายเธออยู่ บังพาเอลลี่ขึ้นห้อง แต่จะเยกันทั้งทีก็ดันมีชาวแก๊งของบังมากมายเข้ามาดูเข้ามาถ่ายคลิป เอลลี่ที่กังวลว่าอีกเดี๋ยวมันจะกลายเป็น5 รุม 1 ก็เลยขอถอนตัวและออกจากบ้านไป ออกมาได้ไม่นาน เอลลี่ที่เดินอยู่กลางถนน จู่ๆก็มีรถตู้สีขาวคันหนึ่งขับพุ่งชนเธอ แล้วภาพก็ตัดไป กลับมาที่ปัจจุบันทั้งสามตกลงกันได้ว่าจะไปหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน และอีกเดี๋ยวจะไปตามหาเบาะแสของคนร้ายกันต่อ สามสาวได้มาหาลำเพื่อนของเจนในเวลาต่อมา เพราะคิดว่าลำน่าจะเป็นโรคจิตที่เป็นคนลักพาตัวเจน สามสาวเข้าชาร์จลำ ไอ้หำ แกไปทำอะไรที่วิกบาร์ ตอบมาตามความจริง เงินอยู่ที่โต๊ะนะ อยากได้เท่าไหร่เอาไปเลย ฉันไม่ได้อยากได้เงิน ตอบความจริงมาไอ้หำ แกไปทำอะไรที่บาร์นั่น ผมก็แค่ไปดื่มเบียร์แก้เซ็งอ่ะ เพราะว่าบาร์นั้นมันใกล้บ้านเท่านั้นเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ คุณเรียกผมว่าไอ้หำเหรอ เจน เจนปะ เจนใช่ไหม สุดท้ายความลับก็แตกนะครับ เพราะเจนดันเรียกลำว่าไอ้หำ ลำพาเจนมากินข้าวในเวลาต่อมา เจน เล่าให้ผมฟังได้ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมคุณถึงหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย พวกฉันโดนโรคจิตที่ไหนไม่รู้ผ่าตัดให้อยู่ในร่างร่างเดียว ทั้งๆที่มี3สมอง แต่นายเคยบอกนี่ว่านายเรียนหมอมา นายช่วยผ่าตัดให้พวกเราคืนได้ปะ เจน ผมก็พูดเอาเท่ไปงั้นน่ะ ผมเรียนหมอมาก็จริงนะ แต่ผมติด F รวมเกือบ40ตัว นี่ยังไม่รู้เลยว่า10 ปีจะจบไหม สรุปก็คือนายช่วยพวกเราไม่ได้ใช่ปะผมคิดว่าไม่ได้หรอกนะ ไร้ประโยชน์จริง ฉันไปละ สามสาวเดินออกมาจากร้าน ทิ้งให้ลำนั่งแห้งอยู่ในร้านคนเดียว สามสาวกลับมาที่บ้านพร้อมกับแผนที่จะเปลี่ยนลุคแล้วจะเริ่มออกล่าทุกคนที่เจน เอลลี่ และแมทเจอในคืนก่อนเกิดเหตุ เพื่อสืบหาความจริง ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนร้าย ซึ่งเอลลี่กับเจนนั้นตอบตกลง มีเพียงแมทคนเดียวเท่านั้นที่ยืนอ้ำอึ้งไปสักพักก่อนจะตอบตกลง จากนั้นภาพก็ flashback กลับมาที่อดีตของแมท คืนนี้แมทมานั่งชิลที่ผับคนเดียวเหมือนเช่นเคย ไม่นานก็มีดาราหนุ่มหน้าตาดีเดินมาจีบ โทษนะคนสวย ในตู้เย็นมีแต่ของ ในสมองมีแต่คุณน่ะ น่ารักจังเลย พี่จีบหนูได้ปะ หนูนะคะ หนูว่าหนูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ แก้มก็ใหญ่ไปดูดิ คิดมากนะน้อง พี่ว่าหนูก็น่ารักดีอยู่แล้วนะ งั้นพี่ไปที่บ้านหนูไหมอะได้เหรอ ไปสิไป เมื่อกลับมาที่คอนโด ชายที่มาจีบแมทนั้นถูกจับ ซึ่งความจริงแล้ว แมทเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะครับ ที่ไม่ค่อยพอใจในรูปลักษณ์ของตัวเองสักเท่าไหร่ เธอเลยฆ่าคนแล้วเก็บอวัยวะของเหยื่อไว้ในตู้เย็น จากนั้นก็มีแสงสีขาวแวบเข้ามา แล้วภาพก็ตัดไป กลับมาที่ปัจจุบัน สามสาวได้กลับมาที่บาร์เดิมเพื่อมาตามหาเท็ด และเท็ดก็อยู่ในผับจริงๆ เท็ดกำลังคุยกับเพื่อนสาวอย่างกระหนุงกระหนิง เท็ดที่มัวแต่ขี้โม้เนี่ยเลยโดนสามสาวใช้โต๊ะฟาดเต็มๆ จนเท็ดล้มลงไปนอนแห้ง สามสาวได้ถามกับเพื่อนเท็ดว่าศุกร์ที่แล้วเท็ดอยู่กับเธอทั้งคืนถูกไหม เพื่อนเท็ดก็ยักหน้าเบาๆนะครับ ทำให้สามสาวรู้ว่าเท็ดไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ มาจนถึงบ้านที่เอลี่ถูกชวนมาปั๊มปั๊มกับป๋าบัง สามสาวบุกเข้าบ้านไปและไล่เก็บคนที่อยู่ด้านในทีละคน ด้วยความที่แมทเป็นฆาตกรอยู่แล้วนะครับ เลยไม่แปลกที่พอมาอยู่ในร่างนี้ เธอเลยฆ่าคนได้แบบง่ายๆ สามสาวเดินขึ้นมาจนถึงชั้น2จนได้พบกับป๋าบัง จากนั้นการข่มขู่จึงเริ่มต้นขึ้น ไอ้บัง แกเป็นคนพาเด็กผู้หญิงชื่อเอลลี่มาที่นี่ใช่ไหม แกฆ่าเธอใช่ไหม เปล่าครับ เปล่า ผมเป็นคนดีนะ ผมไม่ได้ทำ ไม่ทำจริงๆ แกโกหก เอลลี่เธอเมา ผมขอเธอเยเธอก็ไม่ยอมอ่ะ แต่พอเธอออกนอกบ้านไป รู้สึกว่าเธอจะโดนรถตู้สีขาวชนมั้ง รถตู้ใครบอกมาเดี๋ยวนี้ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ไว้ชีวิตผมเถอะนะ ผมรู้แค่นี้จริงๆ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว แน่นอนสิว่าแกคงทำไม่ได้อีกแล้วล่ะ พูดเสร็จป๋าบังก็โดนมีดเสียบเข้าที่กลางหน้าผาก แห้งตายคาที่ หลังจากนั้นสามสาวก็ได้กลับขึ้นมาบนรถอีกครั้ง พร้อมกับความตื่นเต้นดีใจ กับวีรกรรมของการจัดการคนหน้าหม้อ ที่พวกเธอได้เพิ่งทำลงไป และตัดสินใจว่าวันนี้จะกลับที่พักกันก่อน เจนที่ตาดี สังเกตเห็นว่ารถตู้สีขาวด้านหลังนั้นขับตามพวกเธอมาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว สามสาวจึงได้คิดกลอุบาย ขับรถไปจอดหน้าเสาไฟฟ้า ให้เหมือนว่าพวกเธอขับชนมัน และรถตู้สีขาวก็ขับตามมาเช่นกัน พวกทีมหมอผ่าตัดที่ตามมาดูอาการของพวกเจน หลังจากที่เห็นรถของสามสาวชนเข้ากับเสาไฟฟ้า ก็เลยรีบลงมาดู และเมื่อลงมาไม่ถึง2ก้าวพี่แว่นหนึ่งในทีมหมอก็ถูกสามสาวเข้ามาหัวจนตาย เหลือเพียงพี่หนวด แกเป็นคนทำให้พวกฉันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฟังผมก่อน ผมแค่ทำตามคำสั่งหมอใหญ่เท่านั้น พูดเสร็จหมอหนวดก็หยิบปืนช็อตไฟฟ้ามายิงใส่สามสาว จนสามสาวล้มลง แต่นั่นมันก็ไม่มากพอทำให้พวกเธอสลบได้ สามสาวลุกขึ้นมาอีกครั้งและไล่ฟาดหมอหนวดตายคาที่ ก่อนที่พวกเธอจะวิ่งหนีไป จนมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของลำ หนุ่มติ๋มคนดีคนเดิมของเรานั่นเอง เจน เธอไปทำอะไรมา ผมเป็นห่วงเธอนะรู้ไหม ขอบใจนะที่เป็นห่วงฉัน ฉันแค่ไปถามคำถามคนมานิดหน่อย มันอันตรายนะรู้ไหมผู้หญิงคนเดียวอ่ะ คืนนี้พักที่นี่แหละ เอลลี่และแมทที่เห็นว่าลำทั้งหล่อทั้งใจดี ก็อดใจไม่ไหวเข้าจูบลำ และพากันไปดึบดับจ้ำปึ๊ดกันอย่างโคตรโหดโคตรอันตรายที่ห้องนอนต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น มีการประกาศตามจับคนร้ายที่ไล่ฆ่าคนที่ผับและบ้านป่าบัง ซึ่งก็คือสามสาวนั่นเอง ตำรวจได้รูปพรรณสันฐานของคนร้ายแล้ว และตอนนี้ก็เหลือทางเลือกให้พวกสามสาวไม่มากนัก นั่นก็คือ 1. ปล่อยผ่านเรื่องทุกอย่างและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับลำอย่างมีความสุข หรือไปตามล่าคนร้ายและหาทางกลับเข้าร่างเดิม ทั้งสามนั้นสองจิตสองใจ แต่เพื่อไม่ให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อของหมอโรคจิตอีก ทั้งสามเลยตัดสินใจกลับไปที่ที่พวกเขาหนีมาเมื่อตอนแรกเพื่อสะสางเรื่องทุกอย่าง โดยลำยืนยันว่าจะตามไปด้วย แต่เพื่อความปลอดภัยของตัวลำเองทำให้สามสาวล็อกข้อมือของลำไว้ และเดินจากไป สามสาวกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง และเมื่อลงไปที่ชั้นใต้ดิน ก็ได้พบกับหมอใหญ่ของที่นี่กำลังยืนชิลอยู่ที่ริมบึง ว่าไงไอ้หำ เฮ้ยเธอนี่นะ กลับมาแล้วเหรอ สวยพิงค์เลยนะคราวเนี้ย แกเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดใช่ไหม ก็ใช่ดิ เก่งบล่า แกต้องชดใช้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ผ่าตัดตามที่คุณขอไงแมท นี่จะมาฟันผมทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่าพวกคุณมีกัน3คนน่ะ คำพูดนั้นทำให้สามสาวหยุดชะงัก และหันมาถามแมทว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องราวย้อนกลับมาที่ 1-2 วัน ก่อนหน้าที่ทั้ง3จะถูกผ่าตัดรวมกัน แมทมาพบหมอที่คลินิกผ่าตัดด้วยตัวเอง เฮ้ย คุณแมท คุณรู้ใช่ไหมว่าการผ่าตัดของเรามีความเสี่ยง และอาจจะมีส่วนที่ผิดกฎหมายด้วย ซึ่งนั่นคุณต้องเซ็นยินยอมนะ โอเคค่ะ โอเค ฉันโอเค งั้นบอกผมมาสิว่าคุณต้องการให้ผมผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนส่วนไหนบ้าง ฉันอยากได้ผมสีทองอ่ะ ตาสีน้ำตาล และฉันก็ไม่ค่อยชอบนิ้วของตัวเองด้วยมันอ้วนไป ไม่ชอบแก้มที่มันไขมันเยอะดูดิ คือฉันไม่ชอบร่างกายของฉันทั้งตัวเลยอ่ะ อยากให้คุณหมอเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเชิญที่ห้องผ่าตัดเลย ซึ่งหมอเนี่ยซื้อศพมาเตรียมแล้วนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนถ่ายอวัยวะให้แมท แต่แมทเองก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะมันไม่ตรงกับที่เธออยากได้ แมทเลยขอหาวัตถุดิบด้วยตัวเอง คืนต่อมาแมทไปที่บาร์ในคืนเดียวกับที่เจนและเอลลี่ไป แท้จริงแล้ว เธอเป็นคนขับรถชนเอลลี่ และเป็นคนฟาดหัวเจนในบ้าน จากนั้นก็ลักพาตัวของทั้งสอง ทั้งๆที่ยังไม่ตาย เพื่อผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายอวัยวะให้กับเธอ เอลลี่และเจนโกรธแมทมาก นี่แกกะฆ่าพวกเราและผ่าตัดให้ตัวเองเนี่ยนะ เอ้าไม่ดีหรอ เราอยู่กัน3คนมีความสุขจะตาย ฉันไปมีความสุขกับแกตอนไหนวะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าพวกเธอไม่เห็นด้วย ฉันก็แค่ผ่าตัดอีกครั้ง คราวนี้เอาให้เหลือเพียงฉันคนเดียวพอ ฉันจะได้เป็นคนที่ perfect ไง พูดจบ เจนก็เข้าชาร์จแมทอย่างนัว จนเอลลี่ทนไม่ไหว และกำลังจะดื่มยาพิษ ไอหมอโรคจิตที่เห็นว่าผลงานชิ้นเอกของตัวเองกำลังจะตาย ก็เลยกดปุ่มปลุกซอมบี้ร่างผสม ที่ตัวมันเองเป็นคนผ่าตัดให้ลุกขึ้นมาจัดการสามสาว สุดท้ายสามสาวก็ถูกจับ นี่พวกเธอรู้ไหม ฉันไม่เคยผ่าตัด1คน3สมองสำเร็จเลยนะ พวกเธอเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ฉันก็ดีใจอยู่นะ แต่ฉันคงต้องผ่าแยกพวกเธออะ เพื่อที่ฉันจะได้สร้างปีศาจแบบพวกเธอได้อีกไงจ๊ะ ขอโทษด้วยนะเด็กๆ ระหว่างที่สามสาวกำลังจะถูกผ่า เสียงกิ่งก็ดังขึ้นพอดี และคนที่มาก็คือลำนั่นเอง เขาหลุดจากพันธนาการได้แล้ว และตามพวกเจนมา หมอโรคจิตไปพบกับลำพร้อมกับปืนลูกโม่ และเมื่อลำเผลอก็โดนหมอฟาดเข้าที่ท้ายทอยเต็มๆ ทางด้านของสามสาว พวกเธอร่วมมือกันจนหลุดจากพันธนาการได้ และจัดการซอมบี้ทุกตัวจนเกลี้ยง หมอโรคจิตพอมันกลับมาเห็นก็โกรธจัด และยิงไปที่สามสาวหนึ่งนัด แต่ลำก็มารับกระสุนแทนไว้ พวกเจนโกรธมากที่เห็นลำโดนฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตา และกำลังจะเข้าไปจัดการไอ้โรคจิต ที่ตอนนี้กระสุนหมดแล้ว ฉันไม่อยากใช้มันกับพวกเธอหรอกนะ แต่มันจำเป็นจริงๆ ออกมา แมวฟ้าท้าพิภพสยบปัตตภี ซึ่งซอมบี้ตัวสุดท้ายที่โรคจิตปล่อยมา ก็เป็นแค่แมวมีปีกโง่ๆตัวหนึ่งเท่านั้น ก่อนหน้าที่พวกเจนกำลังจะจัดการหมอ แมทก็ห้ามเอาไว้ เฮ้ยอย่านะ เราต้องใช้เขาทำให้พวกเรา perfect ไง แมท พวกเราไม่ต้อง perfect หรอกนะ ใช่ใช่ และพวกเราก็ไม่ต้องการเธอด้วย เอลลี่กับเจนช่วยกันลบล้างตัวตนของแมทออกจนสำเร็จ พวกเธอจะฆ่าฉันใช่ไหม มาสิมาเลย ฉันก็อยากตายด้วยน้ำมือของสิ่งที่ตัวเองสร้างเหมือนกัน ยังแกยังตายไม่ได้หรอกสองสาวหันกลับมาพูดแล้วภาพก็ตัดไปลำก็ฟื้นขึ้นอีกครั้งในสภาพที่ถูกตัดต่อเข้ากับร่างกายของหมอโรคจิตส่วนสองสาวเองก็หันมายิ้มให้แล้วหนังก็จบลงครับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.7 คะแนนส่วน Rotten Tomatoes เนี่ยได้คะแนนจากคนดูไป 48% เลยนะครับคือหนังเรื่องนี้มันเป็น Horror Comedy นะครับประมาณว่าหนังสยองขวัญเชิงตลกๆนิดนึงอ่ะส่วนตัวผมว่าหนังทำออกมาได้ดีเลยนะเล่าเรื่องได้ไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไปโอเคสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Winnergold ด้วยนะครับ Wish you have a good day ครับ See ya.